จับคู่เลขเด่นแม่ผึ้งรำลึก 28 ปี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ อีก 2 วันก็จะถึงวันหวยออกแล้วนะคะ เพื่อนๆมีเลขที่โดนใจกันแล้วหรือยัง ถ้ายังนะคะก็ในส่วนของเลขเด่นจากแม่ผึ้งนะคะ ก็พลาดไม่ได้นะคะ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ณ บ้านแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ เลขที่ 211 หมู่ 10 ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีการจัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ 9 รูป เนื่องในวันครบรอบ 28 ปี การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยได้มีแฟนเพลงที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมทำบุญด้วย ซึ่งในวันทำบุญนั้น ป้าต้อยน้องสาวแม่ผึ้ง ได้เล่าให้ฟังว่าในปีนี้ตนเองและแฟนเพลงได้จัดงานแบบเรียบง่าย ถึงจะมีคนมาร่วมงานไม่มากนัก แต่ก็ดีใจและปลื้มใจที่ทุกๆคนมาช่วยกันจัดงานและให้กำลังใจ ในขณะนั้นป้าต้อยก็ได้เล่าเรื่องขนหัวลุกให้กับทุกคนฟังว่า เมื่อคืนวันที่ 12 มิถุนายนประมาณ 1 ทุ่ม หลังจากที่ได้จัดสถานที่เปลี่ยนชุดให้แม่ผึ้งเพื่อเตรียมทำบุญในวันรุ่งขึ้น ตนก็ได้ปิดไฟปิดประตูบ้านพี่ผึ้ง แล้วก็กลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่จัดงานประมาณ 100 เมตร อยู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ แต่ในใจลึกๆก็รู้ว่าเป็นเสียงพี่ผึ้งที่รับรู้ว่าตนและครอบครัวพร้อมกับแฟนเพลง ได้ร่วมกันจัดงานทำบุญให้ พร้อมกับกล่าวต่อไปว่า บ้านหลังนี้เป็นที่สุดท้ายที่พี่ผึ้งอยู่ พี่ผึ้งรักบ้านหลังนี้มาก และล่าสุดเมื่อเช้านี้ ขณะที่ขับรถเข้ามาที่ศาลพี่ผึ้งเพื่อเตรียมจัดงานวันนี้ ปรากฏว่ารถเก๋งที่ตนขับมานั้นเกิดดับขึ้นเองอย่างน่าประหลาดใจก่อนที่จะถึงศาล จึงคิดว่าพี่ผึ้งคงจะมารับรู้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆขนลุกกันบ้างไหม แต่ยังค่ะยังมีเรื่องเหลือเชื่ออีก มีหนุ่มอายุ 31 ปี ซึ่งเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนชุดให้หุ่นแม่ผึ้ง ได้เล่าเรื่องชวนขนลุกให้ฟังว่า ตนเองได้สั่งตัดชุดเพื่อนำมาเปลี่ยนให้กับพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกๆปี รวมแล้วก็เป็นเวลา 3 ปี แต่ปีนี้มีสถานการณ์โควิด-19 ระบาด ก็คิดว่าคงจะไม่ได้มาเปลี่ยนชุดเป็นแน่แท้ แต่พอถึงวันงานเลยได้ปรึกษากับเพื่อนว่าจะสั่งช่างตัดชุดภายในวันเดียวให้เสร็จเลย โดยช่างที่ตัดชุดก็ได้บอกกล่าวว่า ขณะตัดชุดก็เกิดขนลุกตลอดเวลาและไม่น่าเชื่อว่าจะตัดชุดเสร็จภายในวันเดียว และเมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จ หนุ่มเจ้าภาพเปลี่ยนชุดคนดังกล่าวก็ได้ถ่ายรูป แล้วก็นำมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ปรากฏว่ามีเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นเท้าปริศนาโผล่หลังหุ่นแม่ผึ้ง โดยลักษณะเท้าในรูปชัดเจนมากเลยนะคะ เท้าทาเล็บสีแดงคล้ายเท้าผู้หญิง ซึ่งในตู้กระจกนั้นไม่มีใครเข้าไปยืนอยู่แน่นอน ขนลุกเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปที่จุดหมายของเรากันเลย จับคู่เลขเด็ดแม่ผึ้งกันนะคะ ซึ่งเลขเด่นที่เกี่ยวข้องกับแม่ผึ้งก็จะมีนะคะ หลายเลขด้วยกัน หลายชุดด้วยกัน อย่างเลขแรก 28 นะคะ หรือว่าเลข 28 ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการครบรอบ 28 ปีของการจากไปของแม่ผึ้งนะคะ ส่วนเลข 0408 ก็จะเป็นเลขวันเกิดแม่ผึ้งนะคะ คือเกิดวันที่ 4 สิงหาคม 2504 แล้วก็ 13 นะคะ 130635 ก็จะเป็นเลขวันเสียชีวิตของแม่ผึ้งนะคะ คือวันที่ 13 มิถุนายน 2535 นะคะ ส่วนอายุตอนที่แม่ผึ้งเสียชีวิตก็ 31 ปีนะคะ ถ้านับมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 59 ปีนะคะ ส่วนหมายเลข 349 นะคะ จะเป็นหมายเลขรองเท้าสีแดงที่มีแฟนเพลงนำมาถวายให้แม่ผึ้งนะคะ ส่วนเลขเด่นเสี่ยงโชคนะคะ นอกเหนือจากหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเลข 967 นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ลูกชายกับสามีแม่ผึ้งนะคะ ได้ทำการเสี่ยงไว้ ส่วนที่พ่อไวยพจน์เสี่ยงไว้นะคะ ก็จะเป็นเลข 348 นะคะ ซึ่งเมื่อนำมาจับคู่นะคะ เป็นเลข 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 96 นะคะ 97 67 34 38 แล้วก็ 48 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ก็นำเสนอนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆพิจารณากันนะคะ เพื่อจะเจอเลขที่ใช่เลขที่โดนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆ